แน่นอนฮะเราต่างรู้กันดีว่าซอมบี้สามารถใส่เกราะได้ใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงใส่เกราะได้แต่ที่แน่นอนคือไม่ใช่มันแค่คนเดียวที่ใส่เกราะได้โครงกระดูกหรือ skeleton ที่เกิดมานั้นจะสามารถที่ใส่เกราะหรือถือดาบที่อยู่บนพื้นได้ซึ่งตัวตรงหน้าเลยฮะที่ไม่ใส่ นะนั่นแหละตัวนี้ใส่แล้วซึ่งถ้าหากมีดาบที่อยู่บนพื้นมันจะมีการ delay สักพักก่อนที่มันจะวิ่งเข้าไปเก็บทันที
ไอ้จำของของข้าก็เก็บตัวได้อีอีไปละ
ซึ่งถ้าหากมาเก็บดาบไปมันจะโยนธนูมาให้เราซึ่ง skeleton ตัวนี้สามารถใส่เกราะได้ฮะ ส่วนธนูที่ได้จากการโยนกด skeleton นั้นเราจะได้ธนูแบบสะอาดเอี่ยมอ่องมาไว้ทำมาใหม่นะรู้แล้วสินะจะเอาไปฟาร์มธนูสิท่าแหมซึ่งซอมบี้ก็สามารถหยิบดาบได้เหมือนกันฮะ
เดี๋ยวก่อนสิตอปี้เด็กนะเฮ้ยเราจะสู้ไงเนี่ยโอ้โหได้เสเต็มยศเลยงานเข้าแล้วไง
แน่นอนว่าซอมบี้ก็ถือธนูได้ฮะแต่ก็นะมันใช้ธนูไม่เป็นฮะมันก็เลยวิ่งไล่ชาวบ้านอย่างเดียว <laughs> แล้วคิดว่านอกจากโครงกระดูกกับซอมบี้ ตัวไหนใส่ได้อีกแป๊บนะขออนุญาตสร้างกรงขังก่อนมันจะได้ไม่ออกมาซึ่งแน่นอนว่าโอกาสที่มันจะใส่เกราะหรือถือดาบได้นั้นมีค่อนข้างน้อยฮะ
น้อยขนาดไหนดูเอาแล้วกันนะพวกเอ้ย
กว่าจะหาตัวเจอเนาะ Wither Skeleton หรือโครงกระดูกของเราก็สามารถใส่เกราะได้ฮะรวมถึงสามารถใส่กับดาบตาม Netherite ได้แล้วมันก็จะโยนดาบหินมาให้เราคุ้มไหมล่ะขังไว้ก่อนแล้วกันกูมันออก Stray หรือว่าโครงกระดูกน้ำแข็งก็สามารถใส่เกราะได้ฮะ รวมถึงมันสามารถถือดาบไปด้วยฮะ นั่นรวมไปถึง Ghast หรือว่าซอมบี้ทะเลทรายด้วย
เอาล่ะครบชุดไปเลยนายอ่ะ
และเมื่อซอมบี้ทะเลทรายคนโตไปแล้วซอมบี้เด็กก็ทำได้ฮะ เรียบร้อยจะกลายเป็นคอลเลกชันไปแล้วเนี่ยปลาหรือซอมบี้น้ำก็ทำได้ฮะแต่ว่าหมวกจะ bug นิดนึงฮะ
น่าน่ะหัวโล้น <laughs> ถึงแม้ว่าใส่ชุดจะเท่แต่หัวโล้นเหมือนเดิม
โครงกระดูกไม่สามารถถือ crossbow ได้เพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะพวก ซอมบี้ pigman หรือ zombified piglin ก็สามารถทำได้ฮะ
แค่ถือดาบทองก็โหดอยู่แล้วนี่จะให้ถือดาบแล้วจะไล่อีกเหรอ
แน่นอนว่าไอ้หนูนี่ก็ทำได้ฮะแต่กว่าผมจะทำได้นั้นผมก็สร้างสงคราม Iron Golem ปะทะ Pigman ครั้งที่หนึ่งนะฮะสุดท้ายสงครามก็จบลงด้วยการที่ผมปายาใส่ Pigman จน นะเรียบร้อยได้สักทีแหมแน่นอนฮะผมแอบไปเก็บสถานที่นิดนึงฮะ ในตอนนี้เหลืออีกสองตัวที่ผมคิดว่าจะใส่เกราะได้แต่ก่อนอื่นผมต้องไปนรกก่อนฮะเพื่อไม่ให้มันกลายเป็นซอมบี้ pigman Piglin Brute ไม่สามารถใส่เกราะหรือถืออาวุธได้ไม่ว่าผมจะเสกจะมากแค่ไหนมันก็จะไม่ยอมรับอาวุธที่ผมโยนให้ฮะ
แค่มันไม่ใส่เกราะก็โหดจะแล้วพี่เอ้ยยังจะเติมความโหดจะมาตรการใส่เกราะให้มันอีกเหรออะ อะ
แต่ถ้าหากเป็น Piglin มันยังสามารถใส่เกราะได้อยู่เพียงแต่พี่แกจะไม่ยอมรับอาวุธที่เราโยนให้แค่นั้นเอง แล้วถ้าถามว่าดาบ Netherite ผสม sharpness ห้า Fire Aspect สอง และ Protection สี่ได้หัวจุดท้าย แม่ตัวอื่นต้องอิจฉานายแน่พวกเอามาปะทะกับ Iron Golem ใครจะเป็นฝ่ายชนะซึ่งแน่นอนว่า Iron Golem น่าจะชนะแน่นอนฮะ น่ากลัวแล้วแฮะ <laughs> และนี่แหละครับคือทั้งหมดของวิดีโอนี้เอ่อโอเค